สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำตามคำขอนะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยก็เพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วเนี่ยแดงช้าเหลือเกินนะคะ วันนี้ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็จะมาบอกวิธีเติมหัวเชื้อของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อที่จะให้เขาแดงเร็วค่ะ ก็ทำแบบง่ายๆค่ะ เหมือนกับที่ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยเคยทำคลิปวิธีทำ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ให้หลายๆคลิปแล้วนะคะ วันนี้ก็คือจะมาบอกอีกทีนะคะว่าทำยังไง เพื่อนๆสามารถที่จะเอาน้ำนะคะ น้ำ บาดาลที่เอาใส่ขวดแบบนี้นะคะ ขวด1ลิตรครึ่งนะคะ ใส่ไว้ตากแดดนะคะ สัก 3-4 วัน หรือว่าเพื่อนๆนะคะ เอาน้ำตามห้วยหนองคลองบึงที่มีนะคะ ไปกรอกมาใส่ไว้นะคะ สัก 2-3 วันค่ะ อย่าเอามาแล้วก็ทำเลยถึงว่าเขาจะมีเชื้อแล้วก็ตามแต่นะคะ เราเอามาพักไว้ก่อนค่ะ พักแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องใช้อะไรมากค่ะ แค่น้ำปลานะคะ น้ำปลาแล้วก็ไข่นะคะ ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยเราจะใช้น้ำปลา2ช้อนนะคะ แล้วก็ไข่ไก่1ใบค่ะ เพื่อนๆเอาไข่ไก่นะคะ1ใบเนี่ยแล้วก็เอาน้ำปลา2ช้อนโต๊ะนะคะ ตีให้เข้ากันเลยนะคะทุกคนนะคะ บางคนเนี่ยจะใช้กะปิด้วย แต่ว่าสูตรนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งจะไม่ใช้กะปินะคะ จากนั้นพอเราตีให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ให้ละเอียดแบบนี้เลย เพื่อนๆก็ตักไข่ กับน้ำปลาเนี่ยที่ตีแล้วนะคะ เอาใส่ไปในขวดนี้เลยค่ะ ใส่ไปเลยแล้วก็เขย่าก่อน เขย่าให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้น ถ้าเพื่อนๆมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำและแดงแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถ เอาไปใส่ได้ อันนี้จะดีเลยทำให้เขาแดงเร็วนะคะ ใส่ไปสักประมาณ ครึ่งแก้วน้ำดื่มค่ะนะคะ เพื่อนๆก็เทน้ำให้มัน ลดลงจากที่ใส่ไว้เกือบเต็มนะคะ เทออกไปนะคะ แล้วก็เอาจุลินทรีย์ที่เราเป็นสีแดงแล้วเนี่ยใส่เข้าไปเสร็จแล้วเขย่านะคะ แต่ว่าถึงเขาจะแดงเร็วแต่เพื่อนๆอย่าให้ต่ำกว่า1เดือนนะคะ ถึงจะออกมาใช้นะคะ ถ้าเอาเพื่อนๆเอามาใช้ก่อน ประสิทธิภาพเขาก็จะไม่ได้ผลเท่ากับการที่เรา หลังจาก 21 วันหรือ 1 เดือน ฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยเราเก็บไว้นานๆค่ะ 1 เดือนขึ้นไปเราถึงจะเอามาใช้นะคะ และวิธีนี้เพื่อนๆสามารถที่จะไปต่อยอดได้โดยที่ให้เขาแดงเร็วค่ะ เพราะบางคนเนี่ยกลัวจะไม่แดง ถึงเขาจะไม่แดงนะคะ เป็นสีเขียวสีฟ้าก็เป็นจุลินทรีย์เป็นจุลินทรีย์ตัวอื่นเหมือนกันค่ะ สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกัน วิธีการใช้ก็เพื่อนๆสามารถผสมน้ำราดเลย หรือว่าผสม เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ราดรดเลยได้ค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งใช้ประจำนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวต้นไม้เราเป็นอะไรหรือว่าบอนสีเป็นอะไรค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ ต้นเขาจะแข็งแรงใบสวยเหมือนเดิมแตกหน่อเร็วนะคะ ไม่รู้ว่าเขาช่วยได้ขนาดไหน แต่ว่าฟาร์มคุณแม่เป่งเนี่ยไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ หรือว่านักปลูกต้นไม้หรือคนที่เรียนรู้หรือว่าไปเรียนเกษตรมานะคะ แต่ว่าเราใช้วิธีนี้แล้วมันดีค่ะ ก็เลยเอามาบอกต่อเพื่อนๆค่ะ ฝากบอกต่อด้วยนะคะ วันนี้สวัสดี